อืม
เสียดายอย่างเดียวคือบ่มีแต่ผักขา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามาค่ะ ไปหากะปอมได้กินแกงหน่อไม้คือเก่า
สบายดีมาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้นำกัน
สบายดีเจ้า
อืมแซ่บแซ่บเครื่องครบ
ไม่ได้กินข้าวเด้อจ้า
ลิปสี่แกง
คันว่าเราจะไปแก่
พี่พีเอฟซีทุกคน
ตอนแรกว่าสิแกงเฮาแบบ
คันว่าเราจะไปแก่
ตอนแรกว่าสิแกงเฮาก็เชื่อหนาก่อน
เกะกะนำกอไข่เขาได้เนาะเฮ้ยเนาะ
อืมของกินกันจัง
ผู้บ่าวผู้แพ้วกันมาเด้อ
ทำไมอีกแล้วนะให้ให้ตอมนาง
มาเด้อผู้ว่าอัน มาเด้ออัน
นี่
เอียกับน้ำ
ดารานะเขานะ
สวัสดีจ้าพี่
เอียกับ
ดา
น้องเอ้ย
น้ำกันมาเด้อ
ดาราแซ่บชุ่มแพ้เขานะ
มันมีดารามากินน้ำ
ขึ้นตอนมัก
แหน่
งี้
คือจะมีทั้งแกงเขียด
มากะพิน
มือหนึ่ง
น้อย
อืมมือหนึ่ง
ทั้งลาบป่า
อืม
มือหนึ่ง
คือลายอันเด็ด
เฮ้ย
ก็เคี้ยว
ไปหากระป๋อมจนของเฮียไปบ่ได้กินได้กินอย่างอื่น
คันหูจังสีบริวารสิบย่างให้มันเมื่อยได้
เนาะ
เอาไม่กันแน่ก็ตัวเองนี่แหละ
ทหารกระป้อมมาคอยเฮีย
ให้เอ็ดของเฮียนะ
คอยนี่แหละ
ตาบ่อยากให้
มันลุยเฮียกับบุเมือ
มามา
ตาบ่อยากให้กินแน่แบบนี้
อืมทับเอาอีกไงจากพระขาวนะหนูจากนายเออ
โอ้บ่เผ็ดว่ะ
อะไร
กินเด้อ
ทำไมนะ
เย้ยกินบักพริกมาไงนี่ยังกินอยู่
โอ้ยจะไม่ต้องห่วง
แล้วว่ากินเผ็ดบ่
มันบ่สะเทือนขอยได้อาย
แล้วว่ากินเผ็ดบ่
<laughs> อืมเว้ยว่าแล้วก็ฮ้อน
เวลาเอามาให้เรากินเงียบๆเวลา
แทงแทงแทงวันนี้มีใครมากินข้าวด้วย เบิงเด้อหลายๆคนก็
แซก
มาดิ
คือฮอด
ชุมพลนั่นเอง
<laughs> หลายๆคนถามหา
คืออยู่บ่
บอกอีกแล้ว
แสดงว่าเฮ้ย
แม่นบ่ คือชาวชุมแพน่ะบ่
แสดงว่าเอฟ ซี มา
บ่ได้คือ
คือดาราบอกมาแล้วว่า
ตัวจอย
ว่า เอฟ ซี กับนี่เหรอ
เราคือไดเบาอีหลี
โอ้ยแม่งอันนี้หัว
ร้อยมาเทิน
ค่ะ
กินข้าวแล้วยังหันยังหนีอยู่
กินกินค่ะ บัดในความหิวเพิ่น
เส้นเสือโดนไผ่
อืมพ่อ
จางว่ะ
นะกาไฟใหม่หัว
มันดีจัง
เนาะเฮ้ย
มันดีแซ่บ
ช่างแม่งอันนี้เด้
นี่เด้ง
แมงขี้หน้าแน่บ่เพชรหาย
รส อ๋อ
ให้แล้วลิโอให้แล้ว
เหงื่อแตกล่ะ เพชรอะไรอุ้ย
ลิโอให้แล้ว
มันกินไม่ได้แล้วแต่ให้เขากินเป็นแต่แซ่บเลยเขาหืนเหรอ
อืม
หนึ่งสอง
ไม่ให้เขากินแบบ
สาม
พวกเขาลงยูทูบไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อืม
สี่
เขากินเป็นคลิปเขาเขา
น่ากระโพดน่าขึ้นนะ
เอออะไรจังวะ
เขามาใครจะให้คลิปกินเลย
อืม
เพชรเพชรโอ้โห
เอาไว้
ถ้าใส่กับวิไพเบิง
ต้องกินแบบพิสดาร
อืม
กับว่าเพื่อนพวกกินจุ
อืม
จุหัวใส่นี่ยังกล้ากินเพื่อนใส่มันหมู
ครัว อ้ายนั่นเด้ครัวซัวแนมอ่ะโอ้ยเรากินแบบเรากินพริกแบบโอ้ยแบบ เก่งอีหลีอะ แล้วข่าวทีหนึ่งเป็นปุ่มเลยแหละเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
อืมได้อยู่
มันบ่ อันนั้นบ่เนาะออกฮ้อนวุ่นๆเหรอ
เขาเคยกินเผ็ดกินเผ็ดก็ได้ว่า
ว่าแล้วครับ เขากินยาลงก่อน
อืม
บอแล้วบอกว่า
ไม่ขอโทษ
ก่อนที่มากินได้แบบนี้แล้วว่าเขาต้องกินข้าวลงก่อนแล้วว่ะถ้าบ่กินข้าวลงก่อนนะกินบ่ได้อืม
มีหอนทองไหมเนาะ
หอนท้อง
เขาเรากินข้าวลงเราบอกว่า
หุงข้าวก่อน
อ้าววันนี้ครับเขาแข่งกินมาพริกเนี่ยประเทศนอกนะ
อืม อืม
เออ
อะไรอย่างมาเลย
มันมีแต่ในปีกหวาน
น้ำตาออก
ยัน
เฮ้ยกับนี่เนาะอีกบ้านแต่ว่า
อืม
เขากิน
นั่นอย่าออกก่อนให้เพิ่นนั่งไก่ผัวเพิ่น
อ๋อ
เขากินว่า
ฉันเนี่ยหูจักโอ้ย
อยู่หันแล้วพอดีแล้วพอดี
อืม
เร็ว เพชรจะสันงอน
เสียบเลย
ผัวกับเมียกับนั่งใกล้กันแต่ว่าเนาะ
อืมหาใกล้
เจ้านั่นแหละส่วนตื่น
อืม
บ่ง
เจ้าหูเนี่ยว่าท่านไอ้ไก่เหลือตายหน่อยนั่น
<laughs>
เว้ย
โอ้ยยังทำพระตีว่าไว้ข้าวห้อนนะครับว่าจะกินข้าวเย็นมันจังเอ็น
แม่เสี่ยว ให้กินข้าวฮ้อนอีกแล้วแฮงสิบ่เผ็ดขนาดบ่อัน
เออง่ายเนาะ
สวัสดีจ้าพี่
เออเพชรแล้วเจ้า
นี้ก็ฮ้อนอยู่แล้วนี่
น้องมาได้กินข้าวด้วยจ้า
เพชรนะ
อืม นี่ก็ฮ้อนอยู่แล้วนี่
เป็นได้แกงหน่อไม้มื้อนี้ต้อง
แข่งไม่กับฮ้อน
เออ
นัว
เขาฮ้อนเพชรเอาไปอีก
ข้าวก็ฮ้อน
คอย
ลาบ
เผ็ดเยอะ
อากาศก็ฮ้อน
ปลานะ
คอยเก่งเองนัวเอง
ต้อม เผ็ดเยอะแกงทำไมนะ
หมดเพชรหมดเพชรแล้ว
ตัวกินอยู่ลาบดิบ ตัวกินระยะมาเหอะ
กินยัง
ลาบปลา
โอ้ยขันยังกินหรือไม่กินหนักนี่หัว
โทรมากินนะแม่เคย
อืม
ไม่กินกับน้อง
ลาบปลามะ ไปเถอะชี้กับเคย
มันหลายอันโทษจะสิกิน
เอ้ย เอ้ย
ปลาน่ะไปให้จนซาบงามงามไปน้ำ
อืม
อืม
คลองบ่
ตายน้ำกระป๋อง
อืม
แต่มันพักกันไปแล้วย่างไปอย่างฮอดเพื่อนไปนะมาไปใกล้ๆนะเฮ้ยแบบ
ก็พ่อจำไว้แน่
อืม
อันผู้ถือกล่องแต่ละเทือนนะพ่อเฮ็ดขั้วแน่ก็อยากไปแล้ว
บ่
ที่แรกก็บ่ได้เมื่อยดอกเพราะว่า
หัวใจมันเลย
บ่ทุ่งแย่งกันไป
ของเฮีย เพราะว่าของเฮียแหละ
เอาทงแย่กับทงแย่กับสิเฮียตอม
มันเฮ้ยพายไป
ฮะก็ว่าได้กระป๋อมที่หาตัวโอ้ยพ่อก้อยแล้ววะ
ยังบ้ายไป
ของกับไพ่ยายบ้า
โหกระดาษอยู่ อยากเก่งยังวะ
เอากระดาษก่อน
ก็เห็นยังไงว่าจะคลองเฮีย
ยังให้บ่
อันนี้โอ้ให้เลย
โอ้ยเต่าห่อนเฮ้ยกินบ่ได้
เผ็ด
เริ่มมาคือของแท้
มันพริกอ่อนสิ
เขาก็มันมาหนึ่ง
แก่เนี่ยผม
กินไข่ก่อน
เอาพริกอ่อนคืออยู่
อืมเก่งเขียนหน่อย
เจอกับน้ำบ่มากก็อดบัดนี้ หลายอย่าง
อดแล้วเขาบ่ได้อดแล้วเขาน้องไม้นี่อด
เจ้าน่ะอด เจ้าน่ะอด
อืม
ขอยา
เจ้านี่อดบ่ให้หนักเขาแล้วก็อดหุ่มๆอยู่เดี๋ยว
อืม
น้องไม้นะบ่อด
นี้
<laughs> ว่ะ
อืม
เราบ่ได้มาเราบ่ได้กินแกงหน่อไม้เราแต่เขาได้กินข้าวในเมืองเด้อ
เออหางนางนี่อดอดบ่ให้หน้าเขานั่นเด้นางก็ปลอบใจนาง
ขอยา
นางก็บ่ได้ว่าเขาอดดอกพอเซียวนางนี่อดบ่เห็นเขา
ฮะ ฮะก็ชูๆอยู่
เซอร์มื่อน่ะคือหาย
สู้ๆแล้วเขาบอกมาแบบเขามานั่นเล่นลิ้นอยู่ลอยๆอยู่
<laughs>
<laughs>
ว่านนี่ดิได้ใกล้อยู่เหรอ
อืม เต้นกับได้เต้นใกล้กับมีแห้งเดี๋ยวเนาะเฮ้ยเนาะ ดูดพ่วงเฉยคือน้องง่วอยากตกมาย่ำย่างย่ำย่างไปเกาะเขาอยู่เนาะ เฮ้ย บาดตีร่างกายไปแต่ยันหัวผาดใจพื้นอันนี้เนาะ
ฟาดแล้วเกือบฟาดหัวเราเกือบฟาดพ่อเราหมู่บ้านนี่ฮะ
เกือบพัดข้อบ้าน้ำเนาะ
เออ จนกระเด็นกระตีกระทะอัน
เอาเฮ้ยอ่ะขอแพงเจ้าเด้
อ๋อ
เจ้าเก่งๆได้จะกินบักพริกโซ่ดู
เนาะเฮ้ยแล้วกินเพชรได้นะปะเชียวนะ
เก่งเก่งได้ลิโอเรากิน
เมื่อกี้นี่เหือแตกสุดๆอยู่
เหรอ
นี่นี่นี่เฮ้ยนี่เอามานี่ตะปูอยู่ไปตะแพงอะไรเนี่ยมันนั่นน่ะ
บ่แม่นถ้าอากาศบ่ร้อนนี่ข้อยยอมรับข้อยสิฟาดเพิ่นโลด
อืมคือเจ้านั่นเลย
เดี๋ยวว่าแล้วปะเชียวถ้าอากาศร้อนหมักพริกบ่เผ็ดบ่
พริก
หมักพริก
ห่วยทั้งเพชรทั้งฮ้อนทั้งฮ้อนเดียวนี่ฮะ
เจ้าอาริโอเอ้ย
สิได้จะเบิ่งติ
นั่งแบบไม่ใช่
เจ็บตาย
โอ๊ยลืมว่าแม่ยิ่ง
มันก็เพาะ
ลืมตัวอีกแล้ว
เพิ่นเพิ่นลืมไปว่าเพิ่นเป็นไปยิ่ง
ว่าตั้งหัวเข่าแล้วไปไปเห็นกล้อง
ก็เลยเห็นโพ
บอกอีหลีไม่เชียวก็เอาพัดลมมาไปไม่เชียว
มีลมเนาะ
มันก็แซ่บแล้วอู้
บ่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 
บ่ทันแล้ว
โอ้ยข่อยก็ลืม
บ่คักบ่คัก
เพราะเขาสิเอาอันนี้มาอีก
ก็ก็
เอาพัดลมไหมไม่เชียวก็เอาพัดลมบ่ไหวได้ฮ้อนแห้งอีหลี
อารมณ์ก็เหาะลิ
เอาน้ำถ้ามาจีเจอกับปลาขาวเนี่ย
<laughs>
มันต้องเฮ็ดสปริงเกอร์ไปเลย ฉีดจั่วๆไปเลย
มันบ่มีลมอีกแต่มื้อนี้เว้าอีหลี
ฝนมันจะมาตกมาห้ามดอกม่วงไปจังนะมันตก
ตายแบบ อือ
บุญอันนี้เนาะ
มันซ้ำเลย
อืมฝนจะตกบุญนันตาลโอ้ยมีแห้งเลย มาละเมื่ออย่างไรบะ นะพอง
จริงอะ
เดินทราบ
แม่มันจะ
ไปทำมาลำวัน หมอลำอีกแล้ว
คุณสมบัตินี่จ้ะมีบำเรื่องแบบรู้เลย
จักว่าไปคุณสมบัติหลายปีแล้ว
พยาให้ไปดอกนอนก็ก็อยู่หืน
นอนก็นอนกองก้น นอนงามๆนึกว่า
ว่าเขาเจ้าโอ้ย
อืม
เนาะว่าเขาเจ้าโอ้ยเนาะ
อืม
จอยนอนกองก้นอะไรไปจัก
อืม
ทำพอ เจ้าจังอยากไปเฮ็ดดัง เจ้านอนหมู่ มันเลยฮักบางนี่นะนอนหมดจะเข้าตาแล้ว เขาให้นอนตะแคงดังจังโดง
ยามันเมียบแล้ว
เจ้ายังน้อยเจ้านอนเจ้านอนความหนาไปเจ้า
เป็นยังเคย
ทำพอว่าเพิ่นน่ะนอนกองก้น
เออ
ง่ายมากเลยไปเฮ็ดดังเฮ็ดดึง
เจ๊ เกือบมาหูดังจังแม่บ่เฮ้ย อะเก้อเจ๊เจ้า
อย่าอย่าไปเฮ็ดเด้อมันรักษายาก
ดวงเท้าลอยนะบ่
ลุงก็ร้อยได้แปลว่าออก
ประมาณเนี่ย
ต้องมันรักษาอีก
แต่ยากเนาะ
โอ้ยเนาะว้าวแล้วก็
อือฮึ บ่เพิ่น
ได้ยังเนาะ
บ่เฮ็ดว่างามดอกบ่เพิ่นเขาเฮ็ดผู้ไปเฮ็ดดังเฮ็ดข้างนะนี่ขี้ได้ตื้มเฮ็ด
อืม
อืม
ปากอะเขาเฮ็ดนี่ได้แล้วคนเนี่ย
มามันบ่ธรรมชาติเด้
โอ้ยว่ะเออ
บางคนเนาะเฮ็ดมาสิปงสิปากมาแล้วคือบีหายเนี่ยเอาอยู่
เออ
น้อยอันนี้ได้เนาะ
โอ้ยไงพวกเฮ็ดปากเฮ็ดข้างเนี่ย
เจ้าได้เสื้อเจ้าไปฉีดนานเฮ้ย
คือก็เฮ็ดขี้ได้นี่เฮ็ดขี้ได้
ก็คือเจ้าไปฉีดนานเล่ยเฮ้ย
มันบ่แม นเขาบ่ได้เฮ็ด
มันมีเกี่ยวกัน
เอ้ยกันสีนานเลยแม่นี่ให้มันตึงมันนะเออใครอยู่พวก
อืม ก็สิปากนะ
เฮ็ดดังนะเฮ็ดเออเฮ็ดปากนะแม่นี่
บาง บางคนน่ะเฮ็ดผู้ดังมาแล้วก็จึกดึกอยู่ได้มันมันจึกดึกอยู่มันเลยคือกระเทยได้บัดนี้จากผู้หญิงเลยคือกระเทย
เออ มันหน้าผัดหน้าผัดเฮ็ดหน้าแหลมๆเอ้า
เอ้า ตั้งแต่หลาพูดเมื่อคืนนี้นั่นดังมาคักคัก
อะไรเนี่ย นั่นละ
ลาปลานี่เป็นเนื้อแซ่บอยู่ป่าเปิ้
อ้อมอ่อน
สิให้
เพียปัน เอาเพียปันไหน
สิให้เมสซี่เอาไปเฮ็ดปากเฮ็ดดัง
นี่ อยาก
เฮ้ยสมมติมึงไปเฮ็ดปากอะไรมา
มันจี
เฮ็ดปากกระจัด
มันจีบอกคือนะเฮ้ย ปากกระจับเธอมาเห็นบอกเขาว่าบอกว่าจะเล่นแบบนี้เด้อเอาแม่ผึ่งมาตอดเองนะ
เฮ้ยหางแตนมองเขาหาเฮ็ดนี่เด็กกัน
อืม
เนาะ
หลายอยู่
แม่น
ไม้หม้อเอาไปเอ้ยตัก
มึงจะว่า พี่กายนี่กูหายวากๆ
เอาไปเอ้ยตัก แต่ตอนเขาไปน้ำขันกับเธอได้น้อย
เพิ่นไปหาเห็ดน่ะบ่
เออเออตักเออ
เออ เฮ้ยมาแล้ว
มันตอบแบบรวดเดียวนะที่หาแม่
มาแล้วมาสู่วะเนาะสู่จะได้เนาะ หม้อตักมาคือเฮ้ย
ขอบที่แรกนะเพื่อเดียวมันตอนแม่เดียวไปไปสู่
พวก
ครับ
มันหาแม่
ตอดยอดเท้าห้องนี่แล้วว่าถ้าบ่ห้องก็คือจิบตอดเฮ้ยอย่าไปทางนั้นเด้อขึ้นมาเด้อพดไก่แล้วคือแค่นะ แต่อยู่ทางนั้นเด้อว่ะ
อืม
ตักถึง
เออเจ้าแนมหาบักพริกบ่าวเดี๋ยวนี้เฮ้ยโอ้ยสองหมากโค้งๆเฮ้ย
บ่
เอามันมาหนู
เก่ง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 เฮ้ยเล่นจังเล่นหันเนาะ
กับกับน้องสาวน้องสาวเขาเก่งเลยเนาะ
<laughs> มันแล่นกระแลนเขายัง
อืม แบบนี้เล่นเข้าห้องน้ำ
อืม
น้องสาวน้องสาวก็เก่งคือกัน
กินเด้อกินเด้อ
ไปหากระป๋อมเมื่ออยากตายกลับมาได้กินแกงหน่อไม้เลิศค่ะ
กระป้อมบ่ได้กินเพราะว่ากระของเงี้ย
มันเฮียขาหน่อยเฮ็ดให้มันเฮีย
เขาก็บอกขายให้เนาะ ก็สิซื้อมาให้เย็นนี้
ไปก็บังหนุน
เออเขาคือบ่ขาย
บังหนุน ก็บังเกมได้ลายได้ตัวบางใหญ่
บอกแล้วลูกให้เอาไปยังไง
บอกหันเข้าให้เลยเอามาเด้อเลยบอกบอกลุงเลยคนว่าเออ ลุงไอ้นั่นเราลุงเต่าเลยเรา
โอ้ย ไปจะไปเงี้ยงเดี๋ยวมาขายเด้อ เว้าอีหลี
โอ้ย ข่อยยังบ่เคยขาย
พี่กระป๋อมไอ้นั่นนี่ไม่ให้แล้ว
หื
อืม
อยากกินอย่างเดียวบ่เคยขาย
พี่กระป๋อม
มันบอก
นั่นน่ะ
อืม
มากบอก
ไม่เชื่อ
ผมว่าพี่กระป๋อม
เฮาจะกินเท่าเดียวเฮากันนะดอก
ไม่เชื่อจะคือบ่กินกับปอม
บอ ขออนุญาต
พี่กันกับขยันอันไม่จะเว้านั่นแหละ
ขออนุญาตมันแย่ขออยากเอาเข้าไปเลย อันเจ็บมันนะ
มัน
อืมบ่ได้มีแก๊ส
นะ
กับป้อม
ซุปใส่เป็นใบผักติ้วใส่ดอกผักติ้วโอ้ยใส่บักม่วง
ลองมาเฮ็ดให้เพิ่นกินเด้อ
ลีโอ
หือ
กระป๋อมนากับเผาจะก่อนไหนเผาทำหนึ่งเลยกะเอาเกล็ดโอแล้วก็จ้าล่างเฮ้ยที่
อืม
อืม
แล้วมันไปกินจังกี่
อืมเนาะได้ใจเนาะ
หน่อไม้เขาใส่กี่ไหน
อืม
พุทโธ
เขาเก็ตออกเขาแง่
มันยังคมลำลำ
พอพอจังเงยแล้วก็รอรอเก็ตออก
น้องไม้กับพุทโธว่าคือว่ามูกินทั้งขี่กับป้อมนะ
<laughs> ไปเว้ากี่ออกอืม
เนาะ เห็นว่ามันอึดก็เอาออกอยู่เด้อขี่มันไปสิไปกินขี่มันเนาะเฮ้ย
อืม อืม ว่าเออว่า
คอยนี่สิกินหาตั้งของบัดนี้นั่นมันจะบ่เฮีย
มันจังมาเฮีย
อืม
แต่มันหลุดแต่ไปง่ายมันไปพอ
ตลาดดงเลยส่งเต็มเหรอ
<laughs> ตลาดดง
อืมความ
ใช่ปะ
ได้ใช่ช่วง
บ้าน
เขาอยากกินน้ำเด้อ
เดือนนี้มันยังบ่ทันใหญ่เต็มที่เนาะมันเดือนหน้าพอเดี๋ยว
อืม
เฮ้ยอดอะเดอร์เมนกับพันลมมันเป่าแต่เฮา
กับความ
เอาอีกอะ
กับทางกับเสียบกัน
แต่ทางมันเป็นได้ต้องกระป๋อมมาเดียวกันนี่แต่ว่า
ความมันตัวมันตัวเขียวๆ ไอ้บัว
แหน่กระบวนกระป๋องก้านะบ่
ไดโนเสาร์ไหมนะ
อืมแล้ว เรามาตัว
กระข้าง
แม่นอ่ะ
อืม
แม่นอ่ะกระป๋องนั่นไดโนเสาร์
ว้าวไปแล้วเฮ้ยเขาก็ได้ยินมือนี้
ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินคือกัน
แต่ทาง
เขียวมาตัวแล้วมันเขียวมาตัว
กูเห็นแต่กระป๋อมเปลี่ยนสีไหน
เออกระป๋องกระป๋อมเป็นกระตา สีเขียวหมด
กระทาง อ๋อ
คนคน
คือกระป๋อมเนี่ยมันตัวมันตัวใหญ่
มันมันสิตัวใหญ่กว่ากระป๋อม
อืมแต่มันสีเขียว
ส่วนใหญ่แล้วผมก็ประกล้าศกินอันนี้ยังมา
ลีโอ
อ๋อ
คนคนกับเปลี่ยนกับเปลี่ยนสีคือกระป๋อมไหน
คือกระป๋อม
คนเอา
คนกับมีไหนเปลี่ยนสีคือกระป๋อมนะ
เจ้าว่าวให้ไผ่เดี๋ยวนี้นะ
เจ้าสิว่าให้คอยเจ้าก็เว้าโลด
เออมีเมียนว่าได้
ว่าให้เจ้ากองนั้นมือหนึ่งเป็นหนึ่งมือนี้แม่ท่าแป้งผัดวอก
อะ
มันวอกหมด หน้ากระมดมอง
อืม
ทิมเธอแป้งตัวนั้นแล้วนะคันแป้งออกแล้วงาม
อืม
หมดอายุเลย
จ้า
พิมพ์รวดชื่อใหม่
หมดอายุแล้วเอาน้ำมาซุปมามันติดกัน
อืม
จำพ่อไหนจะไปยังลอกนะแค่แป้งนั่นแหละ
อืม อุ้ย
ได้แล้วแม่งั้นคนชื่อคนใดที่
เอ
พี่ก็ได้อยู่
อก็ข้อว่ามันได้พี่แล้วข้อก็หมดอายุแล้วเขาทิมเตะทิมแล้วเจ้าไปเก็บเอาน้ำซุปใส่กันไว้
ของพี่แล้ว อืม
ไม่ใช่ไปซื้อแป้งพันเจ้ากว่าบาทเท่านั้น
เจ้าบัตรพื้นบ่ได้ของพี่นะเจ้าน้อยหน้าจะได้มุน
อืม
จักหน้อยก็เลือดแย้มออกแล้วฮะ
บ่
หน้ามักนวลๆขาวๆนึงผัดไปทาแป้งยังแตกคืออยู่
อืม
ถ้าไม่ก็ว่าถ้าแป้งตัวนี้เขาจะได้เอาเมียนะตะกี้เขาก็ว่าจะเอาอยู่
น่ะ นั่นเป็นเพราะแป้งตลับ
จ้า
อืมก็ถ้าแป้งตัวนี้เข้าไปแล้วเจ้าวอกเขาวอกเขาแล้วเขาก็เลย
ดีเลย
แสดงว่าแสดงว่าเขาท่ามันบ่ดีเขาก็เลยให้เพิ่นฟรีหั้นนะ
เอาเมีย
ให้เพิ่นมาใส่
มันเขาแพ้มาก่อนแล้วบอก
อืมเขาแผ่มาก่อน
ตะกี้เนี่ยผู้บ่าวก็มาดูอยู่มาเอาข่าวไปชี้นะถ้าถ้าแป้งตัวนี้แล้ววอกเขาวอกเขาแล้วเขาบ่มา
อืมอืม
ยา
อืม
บ่แม่นเนื้อคู่กัน
อื
อืม
ม
เนาะ
แน่แน่แน่อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แม่นไม่เจียวจะว่าถือ
ให้ลองเบิ่งนี่แหล้วเนาะอกหักเล็กก็รักไม่เป็นนะหมาย
อืม
ให้ให้คิดด
ขึ้นฮอด
เอา
อืม
อืม
เจ้านี่มีแต่คิดแต่ว่าเพิ่นน่ะหายน้ำเบาเอื้อเบานำสิเมื่อบ้านบ่ชวน
เนาะเราแบบเพื่อนให้ทั้งพี่ผมว่าจ้าง
อืม
รู้สึกผิดอยู่เบาเอื้อเบานำกับรู้สึกผิดอยู่
เอาไปเอามาที่ไหนบัดนี้ มันบ่แม่นเลยได
เฮ้ยตั้งเอามากิน
อืมมาให้หมด
อืมจะมันแซ่บอืมหมักพริกนวลนี่เป็น
จงไว้กินมันอิ่ม เขาคิดว่าท่องเที่ยวมันสิบ่อิ่มก็ จังอิ่มที่เนาะ
อืมเฮ้ยเจ้าสิปันจะเจอคำมาละคำเลยบอก
อืมปล่อยเก่ง
เก่งเก่ง
มักน้อง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเลย
เอาเนื้อ
กินในเพชรมันจังแลนหันอ่ะ
อืมจังแลนห้างวะ
เอาเนี่ย เอาพี่ป้อนนะ
อืม
ถ้ามีเมียอยู่ภาษีป้อนเห็นยังเออ
นี่ไงยังไม่ได้ป้อน
เมียเขาบอกป้อน
เนาะ ถ้าป้อนกับถ้าป้อนเบาเอือผลเวลาเบาน้ำบ่เหลียวมากนั่น
อืมอืม
มอมแล้วโหลดแบบ
อืม
ทางหน้าทางหลานญาติกัน
อืมไว้ว่าเมื่อวานสิมอมเบาน้ำ
อืม
เราก็เลยบ่เมาซ้ำ
ไปมาหน้ากับร้านญาติกันเองเด้อบัด
เบาน้ำที่จริงเราก็อย่าเต้นอยู่แต่เรายังมีกายึกเฮ้ย
เออ
อืม
แล้วก็อันนั้นอยู่ไหน
เราไม่เมาเนาะ
เออเราเรามีนะเราเราระวังเจ้าของเบาน้ำนะ
เออ เราบ่กิน บ่แม่น เรากินจักหน่อยหนึ่งแล้วหัวเราบ่ไหวเราก็เลยหยุดจังซี่นะบ่น้ำ
พอเสียวมึงไปบอกแค่บ้านกองร้อนผมมาปองให้มันลุกเต้น
อืม
อืม
อันนี้บ่ฮะพอบ้านกล้องร้อนสนาฮะสิไปดอนก่อนสิเอามาค้ำเยืองมา
มาค้ำเยียงคือหยัง
ได้แล้ว
มักตุ้มแย่
มันมาคำเนี้ย
อ๋อ
เออ
มาคำเนี้ย
เขาเอิ้นมะขามเยืองบ่
อืม
อ้าวแต่ละบ้านคือเอิ้นบ่คือกันมะขามเยือง
หมามุ้ยเขาเอิ้นว่า
ไม่มุ้ยแน่
เฮ้ยเอามากิน
เออ
ตั้งมากินแกงมากิน
ดีโอ คนไทยเขาเอิ้นหมามุ้ย
เทพเพิ่นโลดเทพ
ฉันเห็น น้องไม้พระเจ้าเจ้าว่าพระเจ้าเจ้ามามุ้ยฮะก็รู้จักได้ยินมื้อนี้
อ่านั่นเหรอ
ว่ามามุ้ย
อืม
หมามุ้ย
อันนี้นะฮะก็รู้จักมื้อนี้ว่ามามุ้ย
ตักสามเถื่อกับบ่เมดดอกหมอหน่อยๆจะแนมหาอย่าง
ก็รู้จักแต่เขาว่ามาตุ่มแหย่ เนี่ยมาหมักเพชรเฮ้ย
ไปกินยัง
มันได้กินไหมครึ่งหนึ่งอยู่นะฮะ
น้องให้เห็ด เห็ดหูหนู
หมดแล้ว
กินก้อนใช่ก้อนจ้ะขอเชียร์แหนมฮะ
โอ้ยตักมาได้ก็เต็มหม้อโอ้ยเต็มถ้วย
พี่พาอลิโอกัน
มันจะเกลือหม้อหน่อยๆนึง
คุณเมื่อมาเตี๋ยวซ้องมาแล้ว
หม้อน้อยค่ะแม่แล้วกันนะ
กินเฮ้ยเพิ่งยังมากินเธอนึงตัวยังก้นยาเก่ากิน
กินแล้วเหรอไปใช้
ทุกคนกินเบียร์เมื่อวานนี้จะมีปลา
กินแล้ว
จักแล้วมันได้เวกกันนอน
กินแล้วก็เก็บเก็บเดือดเก็บตัว
นอนก็นอนอยู่ในตะคอง
กันจีแก้พื้นกับมันแดด
โอ้ยห่อนคันแก่กับแก่ยังมาเศร้าบ่
อืมมันแดด กินแล้วเขาก็นอน
อยู่
เว้ากัน
เท่านั้นแหละจะไปเงี้ยกระป๋อมบ่
แต่กับไพ่โค้งกับไพ่สากทำว่าอะไรล่ะกัน
เอา อ่านยังบ่ทันจาก
อะไรสิแตกดอก
เอา บ่กิน
แก
จากนี้ได้มาแล้วนอนพักกันนอนได้ตีนกับบ่ได้ตีนแล้วขึ้นออกอีกแล้วได้บ้านเว้าแล้ว
ดอก ข้อยคิดว่าเพิ่นนั่นสากแล้วข้อยสิถามอยู่
เจ้าเคยเงืองบ่เธอ
เฮ้อ
หึ
เฮ้อ
เราไปเงืองในใส่
จะเห็นตาเมียนยังบ่ตาบ่เฮ้ย
ไปยังอยู่บ้านแต่ว่า
อืม
หืม
อยู่อยู่ผูบ่
เราเห็นหน่วยตามันบ่
มันสิเห็นว่าตายมันก็จับอยู่ในต้นไม้ฮะ
อืม
อ่ะ
อืมทำลาบ
กระป๋อม กระป๋อมมันเป็นสิเยื่องใส่ตาคือเขียดคือกบ
มันเห็นแต่หางมันย้อนอยู่ของเงี้ยไป
อืม
มันพาเห็นมอย
เห็นมาเฮาก็จับเอาโลดมันมันสิแฮคือกลางวัน
เห็นมอยสมสว
บางไอ้เขาได้ลายเลยเขาได้ตัวใหญ่
กระป๋อมมันก็หนาคือเฮาหั่นแหละ
พี่น้องกันบ่
<laughs> พี่น้องกัน
ตระกูลเดียวกันตะเถอะ
ก็แม่เสี่ยว
พี่น้องกันแล้วกระป๋อมบะเจ้าเนาะเดี๋ยว
อืมเนาะ อิ่มเด้อิ่มแล้วก็บ่อยาก
มันก็คิดแนวกินกับบัได้เดี๋ยวไล่โพดเนาะ
ฟังใจ
มีทั้งแกงส้มแกงเขียด
กินแกงหน่อไม้หมอหน่อยๆหนูบ่เบิดมือนี่โอ้ย
ตักตักไล่เทือกับเบิดเนาะเฮ้ย
ไปหากระป๋อมไปกินแกงหน่อไม้ทั้งลาบป่าทั้งแกงเขียดทอดไข่โอ้ยมือหน้าบ่ได้ว่าสิไปหาให้มันเนี่ย ยังถ้ากินอยู่เฮือนนี่โก้ปันเตเฮ็ดเนาะไหม อืม บ่ไปให้มันของเสียให้มันเมื่อยแล้วบัดนี้เนาะ
ไปไปได้นะเข้าไปของด้วยเออเข้าไปเถอะ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เพียภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่นะค
ไปเถอะนะครับบ่ต้องซื้อของ
ไปไปซื้อเดี๋ยวแล้ววับบ่เห็นเลยของเนาะ
ะ วันนี้วันดีค่ะคุณสามี
สวัสดีจ้า
รับประทานอาหารบ่ายด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
จ้า
ไปเทื่อหน้านี่บ่บ่ให้เพิ่นถือให้แม่เสี่ยวเขียนแอวโลด
ค่ะ